กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการมองโลกเห็นธรรมตอนเมตตาสงสารแค่ไหนจึงดีค่ะพระอาจารย์คะอย่างที่เราคุยกันมาค่ะพอเรื่องของความที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีเมตตาเอ็นดูเวลาที่ หมู่ญาติของเราเจ็บป่วยเนี่ยหลายคนก็คิดว่าอยากให้ไปแบบสงบอยากให้ไปโดยที่ไม่ทรมานอะไรเงี้ยก็จะมีในเรื่องของการการุณยฆาตซึ่งปัจจุบันก็อาจจะ มีเกิดขึ้นในบ้านเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะพระอาจารย์วรวุฒิคะในเรื่องของการุณยฆาตเนี่ยคือเข้าถ้าพูดถึงโหมดของเมตตาค่ะถือว่าเป็นเมตตาที่แท้จริงไหมคะ
เจริญพร
ค่ะ
คำว่าการุณยฆาตภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mercy killing นะครับจริงๆแล้วในประเทศไทยพระอาจารย์คิดว่ายังไม่ถูกกฎหมายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือมี คนป่วยที่อาจจะเป็นโรค เรื้อรังที่รักษาไม่หาย
ค่ะ
แต่คือเรียกว่า terminal illness ก็คือต้องตายแน่นอน
อืมค่ะ
แล้วระหว่างที่เนี่ยยังไม่ตายเนี่ยจะมีอาการเจ็บปวดรุนแรงหรือว่าทรมานเขาก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
อยากจะไป ให้มันพ้นจากความทุกข์อันนี้ไป
ค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นชีวิตของเขานะเขาจะขอให้ แพทย์เนี่ยช่วยเขาหน่อยเพราะเขาเองทำไม่ได้
ค่ะ
ช่วยก็คือทำให้เขาจากโลกนี้ไปอย่างสงบนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งปกติก็อาจจะให้ยาหรืออะไรที่ทำให้เขาไม่ได้ทุรนทุรายมากแล้วก็
ค่ะ
สิ้นชีวิตไปในบางประเทศก็ถูกกฎหมายตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากเหมือนกับประเด็นเรื่องทำแท้งนั่นแหละนะแต่ว่าอันนี้คือผู้ป่วยยินยอม
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องยินยอมนะไม่ใช่ว่าไม่ยินยอมแล้วแพทย์ไปทำให้อันนั้นคือฆาตกรรมอันนั้น
อ๋อ
ก็ผิดกฎหมายแน่นอนนะ
อืมค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นความ กรุณาหรือว่าความสงสารนะ
ค่ะ
ที่ ผู้อื่นญาติหรือว่าแพทย์อาจจะมีต่อผู้ป่วย
ค่ะ
อยากจะช่วยเหลือเขาแต่ว่าการกระทำเนี่ยนะมันจะ ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นปาณาติบาตแน่นอน ก็คือทำให้คนต้องสิ้นชีวิตไปนะ
อืม ค่ะ
เหมือนกับกรณีของทำแท้งก็เหมือนกันอันนี้ก็คือการฆ่ามนุษย์
ค่ะ อืมค่ะ
ในทำแท้งนั่น ทารกไม่ได้บอกว่าทำแท้งนะแต่คนที่ทำให้ออกให้ทำแท้งก็คืออาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่า
อืมค่ะ
กฎหมายบอกว่าทำแท้งนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเมตตาก็จริงนะแต่ว่าการกระทำเนี่ย ไม่ดีเพราะว่า จะส่งผลต่อผู้ช่วยนะอย่างเงี้ยคือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
ค่ะ อืม
นะเพราะในอนาคตเราจะต้องไปรับผลกรรมนี้
อ๋อค่ะ
นะอาจจะตกนรกหรือว่าอาจจะต้อง เกิดมามีชีวิตสั้นถูกเขาฆ่าตั้งแต่เด็กหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
อืม
เมตตาที่ไม่ถูกวิธี
ค่ะอันนี้ก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งให้เป็นหลักให้เราแบบพิจารณาเวลาถ้าหากว่าเราจะต้องแบบว่าเจอในเหตุการณ์แบบนั้นหรือว่าเป็นหลักให้เราได้แบบตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ
เจริญพร
พระอาจารย์สุภเกียรติคะและอย่างในปัจจุบันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าคนที่อาศัยความขี้สงสารหรือความมีเมตตาเนี่ยมาหากินโดยเฉพาะในเรื่องของการแบบ โพสต์โซเชียลบอกรับบริจาคให้กับผู้ที่ยากไร้นะคะ พระอาจารย์สุภเกียรติคิดว่าการที่เราค่ะจะไปช่วยเหลือ ใครเนี่ยเราควรจะพิจารณาอย่างไรเพื่อที่เราอาจจะได้แบบว่าไม่ส่งเสริมให้เขาหากินกับความสงสารของคนอื่นนะคะ
เจริญพร คือคนไทยเป็นคนที่สงสาร
ค่ะ
การสงสารเนี่ยมันมีจากหลายสาเหตุนะ
ค่ะ
บางครั้งก็เกิดจากจิตเมตตาของตัวเองที่มีความอยากให้คนอื่นมีความสุข
ค่ะ
ด้วยใจจริงจริงๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เกิด การที่เราเคยประสบชะตากรรมคล้ายๆกัน หรือว่ามีความทุกข์ยากลำบากคล้ายๆกับเขา เลยเข้าใจความรู้สึกของคนที่ได้รับความลำบากนี้เป็นอย่างดี
ค่ะ
เมื่อตัวเองรู้สึกว่ามีหรือรู้สึกว่าพร้อมก็เลยอยากจะช่วยเหลือ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องที่
อืม
ชาวต่างชาติเอง หรือฝรั่งต่างๆเนี่ยบางประเทศเขาก็ไม่ได้มีเป็นล่ำเป็นสันเหมือนบ้านเรา
ค่ะ
แต่ว่าด้วยเหตุนี้แหละมันเลยทำให้เกิดช่องสำหรับมิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดี
อืม ค่ะ
อาศัย จุดดีตัวเนี้ยมาทำการ หลอกลวงหรือว่า เป็นมิจฉาชีพในการขอรับบริจาค
ค่ะ
ซึ่งการบริจาคครั้งอย่างนี้เนี่ย ถ้าพูดในมุมของคนบริจาคก่อน
ค่ะ
คนให้เนี่ยให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ใจได้บุญละฮะ
ค่ะ
ได้บุญแน่นอนเพราะเราให้ตั้งใจจะช่วย ทานของเราสำเร็จแล้ว แล้วก็เราก็ได้บุญแน่นอน
อืม ค่ะ
แต่บาปเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นมิจฉาชีพหนึ่งแหละคุณผิดศีลที่ว่าคุณโกหก
ค่ะ
สองคือคุณผิดศีลที่ว่าคุณลักทรัพย์ คุณเบียดเบียนทรัพย์ของคนอื่น
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเราจะจัดการอย่างไร ถ้าเรามีจิตเมตตาแล้วอยากจะช่วยเหลือ ก็ต้องบอกว่าในสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่อุดมไปด้วยเมตตา เพราะฉะนั้นจะมีพวก NGO มีมูลนิธิ
ค่ะ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือมีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลาย ๆ คน ที่มารวมกลุ่มกัน หรือพวกเราเองก็ตามเนี่ยรวมกลุ่มกัน
ค่ะ
เพื่อที่จะมาให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เด็กยากไร้ หรือว่าคนที่ ไร้โอกาสต่างๆเนี่ยมีองค์กรแบบนี้ถ้าเรามีจิตเมตตาอยากจะช่วย
ค่ะ
การที่เราสนับสนุนองค์กรลักษณะแบบนี้เนี่ยหนึ่งเรามั่นใจได้เลยว่า เราไม่โดนหลอกแน่นอน เพราะเขาเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือ
อืม ค่ะ
สองคือเรามั่นใจได้เลยว่าทรัพย์สมบัติหรือความช่วยเหลือต่างๆ ที่เราให้ไปเนี่ยถึงแก่ผู้ที่ด้อยโอกาสหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนั้นแน่นอน แล้วก็ประการสุดท้ายประการที่3คือ
อืมค่ะ
การที่เราร่วมกลุ่มกันอย่างนี้เนี่ยการช่วยเหลือเนี่ยแทนที่มันจะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเมื่อรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการช่วยเหลือที่
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นหรือช่วยเหลือได้มากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคนนี้100คนนี้20 บาทคนนี้30 บาทรวมกันอาจจะจ่ายค่าเทอมให้เด็กพิการคนหนึ่งได้1เทอมอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราบริจาคหรือไปทำด้วยตัวของเราเองอาจจะลำบากนิดนึง
อืม ค่ะ
แต่เมื่อเราเจอเนี่ย ใน Facebook หรือว่าใน
ค่ะ
แชร์ไลน์ทวิตหรือต่างๆที่เขา ทวิตดีคนรีน้อยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
<chuckles>
เราเข้าไปดูแล้วเนี่ย ก่อนอื่นคือ ถ้าเป็นตัวของหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่จะโทรเช็คก่อน
ค่ะ
เช็คไปที่เจ้าของทวิตก่อนหรือเจ้าของโพสต์นี้ก่อน
อืม ค่ะ
ติดต่อเขาไปว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
อืม
อยู่ตรงไหนทำอะไรแล้วเขาไปช่วยเหลือใครอย่างไรบ้างแล้วก็ตาม
ค่ะ
พอได้แล้วมั่นใจแล้วถึงจะร่วมสนับสนุนแต่ว่า
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนี้หลายๆคนบอกโอ้โหเสียเวลาชีวิตเปลือง energy มากเลยบริจาคผ่านองค์กรต่างๆมากมาย โดยเฉพาะทั้งองค์กรที่เป็นของภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็องค์กรศาสนาวัดวาอารามหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาต่างๆเนี่ยท่านได้รับปัจจัยไทยธรรมมาท่านก็ไปสนับสนุนการศึกษาไปสนับสนุนการแพทย์การกีฬาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทำบุญลักษณะนี้นอกจากจะได้บุญกับการช่วยเหลือคนยังได้บุญกับการสนับสนุนพระพุทธศาสนาสนับสนุนงานสังคมสนับสนุนสังคมให้มันดีขึ้นอย่างนี้ก็ช่วยได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของเมตตาสงสารเนี่ยก็จะมีทั้งด้านที่เป็น ด้านดีใช่ไหมคะที่แบบสร้างสรรค์สังคมขณะเดียวกันเมตตาสงสารก็จะมีด้านที่แบบว่าเป็นภัยในสังคมพระอาจารย์วรวุฒิคะถ้าอย่างเงี้ยค่ะมันมีทั้งสองด้านเนี่ยเราจะเมตตาสงสารแค่ไหนจึงดีอะคะพระอาจารย์
เจริญพรจริงๆแล้ว พระพุทธเจ้าท่านได้บอกไว้ว่าความเมตตาสงสารเนี่ยเรามีได้ไม่มีประมาณ
ค่ะ
นะก็คือเรามีจิตเมตตาต่อผู้อื่นนะจริงๆต่อไม่ใช่เฉพาะต่อคนที่เรารักนะเราควรจะมีต่อคนที่เราอาจจะรู้สึกเฉยๆหรือว่าคนที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี่ยเราควรจะต้องมีเมตตาให้เท่าถึงกันแล้วก็มีไม่มีประมาณต่อสัตว์โลก
ค่ะ อืมค่ะ
นะแม้แต่สัตว์มีเท้าสัตว์ไม่มีเท้าสัตว์มากเท้าท่านก็บอกว่าให้มีเมตตาให้ทั่ว
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นความเมตตาก็คือเรามีจิต ที่ปรารถนาดีต่อเขาอยากจะให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขามีความสุขแต่ว่าการปฏิบัติการนำไปสู่การช่วยเหลือนั่นน่ะก็ต้องมีการใช้สติปัญญาพิจารณาให้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคิดว่าความเมตตาเนี่ย เรามีเมตตาเนี่ยความสุขก็เกิดขึ้นอยู่กับตัวเราเองอยู่แล้ว
ค่ะ
นะยิ่งเรามีเมตตามากเท่าไหร่นะความสุขใจก็เกิดขึ้นกับเราเพราะเราจะไม่มีศัตรู
ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเมตตาเนี่ยไม่มีประมาณคือถึงแม้คนที่เราชอบเฉยๆหรือว่าเราไม่ชอบเนี่ยเราก็ต้องมีเมตตาอย่างทั่วถึงทีนี้แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าคนที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็ไม่อยากจะมีเมตตาหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่และนี่เป็นธรรมชาติของคนเราเลยเพราะว่า
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เรารู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
ค่ะ
การมีเมตตาเนี่ยหรือว่ามีมุทิตาอะไรนี้ก็จะยากมากนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกเราต้องฝึกแผ่เมตตา
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ของเราเคยบอกไว้ว่าเนี่ย
ค่ะ
ทำจิตของเราให้เหมือนกับแม่ที่รักลูก กับคนอื่นๆทุกคน
อืม ค่ะ
อันนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยอันนี้คือความเมตตาจริงๆเพราะว่าแม่มีจิตเมตตาต่อลูกอย่างเหลือล้นใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คนอื่นเนี่ย คือหลักของการที่จะพยายามจะทำแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือหลักของการให้อภัย
<chuckles> ค่ะ
เราต้องรู้จัก ให้อภัยแล้วก็ให้อโหสิกรรม แล้วก็คิดว่าเขาก็ทุกคนเหมือนกันเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ในที่สุดทุกคนก็จะต้องตาย
อืม ค่ะ
หรือว่าประสบความทุกข์ในชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกัน ทุกคนถ้าคิดว่าอย่างนี้แล้วในที่สุดเนี่ย
อืม
ทุกคนถ้าเราได้เรียนรู้หลักพระพุทธศาสนามาทุกคนไม่เคยเป็นญาติกัน
ค่ะ
นะเพราะเราเกิดตายเกิดตายเกิดตายเราเคยเป็นพ่อแม่กันพี่น้องกันเพราะฉะนั้นทุกคนเหมือนญาติเราถ้าเรารักทุกคนได้
ค่ะ ค่ะคือไม่มีใครที่ไม่เคยเป็นญาติกันมาก่อนถูกไหมคะฉะนั้นคือทุกคนเหมือนเป็นญาติร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันมา
ต้องเจริญพร ใช่เราติดคุกอยู่เหมือนกันหมดนะเราก็วนเกิดวนตายอยู่ในนี้นะ
หมดเลย ค่ะ อืม
เป็นญาติพี่น้องกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บางชาติเราอาจจะ ทำไม่ดีต่อกันบ้างใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องรู้จักปลดปล่อย
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์แบบนี้
ค่ะ
ทำใจให้มีเมตตาเพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกฝน
อืมต้องฝึกนะคะสาธุค่ะพระอาจารย์สุภเกียรติล่ะคะเราจะเมตตาสงสารในระดับไหนที่ถึงจะพอดีอะคะพระอาจารย์
เจริญพร
เจริญพรคำว่า พอดีเนี่ยแปลว่ากำลังดีเนาะแต่ว่าคำว่ากำลังดีเนี่ยมันใช้กับความดีไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าความดีไม่มีโอเวอร์โหลดนะฮะมันทำได้เรื่อยๆ
<chuckles> ค่ะ
อย่างจิตที่เมตตาเนี่ยมันเป็นเมตตาที่เรียกว่า มันเป็นเมตตาที่ไม่มีประมาณอย่างถ้าในศาสนาพุทธของเราเนี่ยโดยเฉพาะในฝ่ายมหายานเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
พระเรื่องราวของพระโพธิสัตว์บางท่านหรือว่าเรื่องราวที่ปรากฏในคัมภีร์บางเรื่องเนี่ยเป็นความเมตตาที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่างตัวอย่างเช่น
ค่ะ
พระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งคือตี้จ้างผูซ่าเนี่ยท่านเมตตากรุณาต่อสัตว์ในชนิดที่ท่านเห็นสัตว์นรกเนี่ยท่านปฏิบัติธรรมแล้วท่านไปท่องแดนนรกแล้วท่านก็ไปเห็นสัตว์นรกว่าทุกข์ทรมานมากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านก็เลยคิดว่าโอ้โห สัตว์นรกเต็มไปหมดเลยถ้าอย่างนั้น เราจะ ยังไม่เข้านิพพานดีกว่าเราจะอยู่อย่างเงี้ยสร้างบารมีไปเรื่อยๆช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ อืม
จนกว่านรกจะว่าง
โอ้ค่ะ
สวรรค์จะเนืองแน่น ท่านถึงจะเข้านิพพาน
ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำของเราก็มีมโนปณิธานแบบนี้เหมือนกันคือท่านก็มีเมตตาชนิดที่ว่าท่านจะขอเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย
ค่ะ อื มค่ะ
แนวคิดแบบนี้ถามว่าเกินไปหรือเปล่ามันไม่เกินนะฮะมันเป็นไปได้
ค่ะ
อันนี้คือระยะไกล
ค่ะ
ทีนี้พอมาดูระยะใกล้อย่างที่บอกฮะระยะใกล้เนี่ยมันก็ต้องดู ในระยะใกล้ๆในการวางแผนบริษัทยังมีระดับไตรมาส <laughs> ระดับครึ่งปีระดับกลางปีปลายปี1ปี3ปี20ปีก็ว่ากันไปเราต้องดูดีๆว่าการที่เราจะไปช่วยเหลือหรือไปให้ความเมตตากรุณาต่อใครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีผลต่อเราในระยะสั้นระยะกลางระยะปลายเนี่ยอย่างไรบ้างแล้วมันกระทบเรามากไหมกระเทือนเรามากหรือเปล่าเพราะบางครั้งถ้าเราเมตตาช่วยเหลือเขาจนตัวเองเดือดร้อนอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา
อืม ค่ะ
ได้กุศลในเรื่องของการเมตตาคนอื่น
ค่ะ
แต่จิตใจของเราก็จะเศร้าหมองเพราะเราไม่ได้เมตตาตัวเอง
อืม
ก่อนที่จะเมตตาคนอื่นก็ต้องเมตตาตัวเองก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าการช่วยเหลือในประมาณนี้
ค่ะ
มันทำให้เราสบายเนื้อสบายตัวสบายใจมากน้อยขนาดไหนแล้วเขาเนี่ยช่วยเหลือมาก
อืม ค่ะ
สบายเนื้อสบายตัวสบายใจมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าเขาพ้นทุกข์ได้เราก็มุทิตายินดีแต่ถ้าเขาทำไม่ได้เราทำได้เต็มที่เท่าที่ condition ของชีวิตเรามีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องรู้จักฝึกเรื่องของอุเบกขาหรือแม้แต่ศัตรูก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
การที่เราจะเมตตาต่อศัตรูยาก เราก็ไม่ต้องไปเมตตาเขาครับคิดซะว่าเมตตาตัวเอง
อืม
คือไม่ไปเบียดเบียนเขาเพราะรักตัวเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปทำดีกับเขาเพราะรักเขาไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อืม
แค่เราไม่ไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเรารักตัวเอง
ค่ะ
เอาตัวเองไว้อยู่ใน safe zone ใน comfort zone ที่เจอหน้ากันมันจะกระทบกันจะเกลียดกันมากขึ้นก็อย่าเจอหรือถ้าเจอได้คุยกันมันจะกระทบกันจะทะเลาะกันเมตตาตัวเองอย่าไปสร้างเรื่อง
ค่ะ
แค่นั้นเองถ้าเราทำแบบนี้ได้เมตตากรุณาของเราเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันให้เราเนี่ยมีความสุขทั้งในระยะสั้นและระยะยาวทั้งในชาตินี้ภพชาติต่อๆไปและทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ค่ะพระอาจารย์คะที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้แบบมันน่าสนใจมากเลยค่ะคือว่าพระอาจารย์บอกว่าช่วยคนอื่นคือมัวแต่ช่วยคนอื่นอ่ะจนตัวเองอ่ะใจเศร้าหมองทีนี้เรานึกถึงตอนตายค่ะพระอาจารย์คือถ้าใจใสไปสวรรค์ใช่ไหมคะถ้าใจเศร้าหมองก็ไปอบายทีเนี้ย
เจริญพร
ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์คือเรามัวแต่ห่วงช่วยคนอื่นจนตัวเองเนี่ยเครียดหรือเป็นวิตกกังวลอย่างเงี้ยคือ มันจะเข้าโหมดไหนอะคะพระอาจารย์
ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยการที่เราไปกังวลเรื่องของคนอื่นเนี่ยจิตของเรามันจะมีห่วงมีพันธะมีผูกพัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ถามว่าจิตมันเป็นกุศลไหมมันเป็นกุศลที่ประกอบด้วยโมหะ
ค่ะ
บุญมันเป็นบุญพูด ตรงๆก็คือบุญปนบาปมาแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีบุญปนบาปจิตที่ดับณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่ากระแสของความเมตตา กับกระแสของพันธนาการทางจิตอะไรมันแน่นกว่ากัน
อืมค่ะ
ถ้ากระแสของเมตตามันแน่นกว่าเราห่วงเขาแต่เราก็ปิติเบิกบานในบุญใจผ่องใสโอเคไปสวรรค์ฮะแต่ถ้าไม่ปิติไม่เบิกบานไม่อยู่ในบุญยังไม่พอห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงโน่นก็อาจจะไปได้ไม่สูงหรืออาจจะเป็นวิญญาณที่ถูก
ค่ะ
กักด้วยความเมตตาของตัวเองนั่นแหละห่วงใยวนเวียนอยู่อย่างนั้นไปไหนมาไหนไปเกิดในภพชาติต่อไปก็ไม่ได้อย่างที่เราเคยได้ยินเคสของปู่โสมเฝ้าทรัพย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเทวดาที่รักษาในสถานที่ต่างๆถามว่าเขาสร้างวัดสร้างวิหารสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้มาด้วยความรักความศรัทธาไหม
ค่ะ
สร้างด้วยความรักความศรัทธาเมตตามากอยากให้คนมาทำบุญแต่ห่วงมากเลย
ค่ะ
พอตายไปแล้วแทนที่บุญจากการสร้างวัดสร้างสถูปเจดีย์จะนำไปสู่ภพภูมิที่ดีกลับกลายเป็นว่าตัวเองกลายไปเป็นภูมิเทวาหัวหน้าเขตดูแลเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมค่ะ อื ม
ก็ต้องดูว่าพอดีของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ
ค่ะสาธุค่ะค่ะก็นะคะคุณผู้ชมได้ฟังข้อคิดแล้วนะคะเมตตาสงสารไม่ใช่ว่าเราจะใช้ตะบี้ตะบันใช้แบบว่าอย่างไม่รู้จักดูแลตัวเองหรือว่าเมตตาตัวเองนะคะเดี๋ยวค่ะช่วงสุดท้ายของรายการเรายังมีคำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวมาฟังกันต่อค่ะ